พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดนครสวรรค์ บริเวณสันฝายเก่าบึงบรเพชรในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลหนองปลิง และหมู่ 1 ตำบลพระนอน อำเภอเมืองนครสวรรค์ โดยมีนายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับ และรายงานความเป็นมา แนวทางการบริหารจัดการน้ำสี่แควโมเดล และดร.สุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินำเสนอแนวทางการบริหารจัดการน้ำภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการหน่วงน้ำช่วงฤดูน้ำหลากในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน สี่แควโมเดลเป็นการร่วมมือกันของจังหวัดนครสวรรค์ พิษณุโลก พิจิตร และสุโขทัย ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ โดยเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ได้มีการประชุมปฏิบัติการถอดบทเรียนจากบางระกำโมเดล สู่สี่แควโมเดล เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาพื้นที่หน่วงน้ำอย่างเต็มรูปแบบ ได้แก่การพัฒนาระบบปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่หน่วงน้ำ การติดตั้งระบบควบคุมน้ำและระบบติดตามระดับน้ำ การเสริมคันและเส้นทางคมนาคม เพื่อปิดล้อมพื้นที่สำคัญ การปรับปรุงโครงข่ายระบบกระจายน้ำ การจัดหาแหล่งกักเก็บน้ำ ตลอดจนการพัฒนาแนวทางยกระดับรายได้เกษตรกรรม การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร และการส่งเสริมการประกอบอาชีพในฤดูน้ำหลาก โดยดำเนินการพัฒนาพื้นที่หน่วงน้ำใน 8 พื้นที่ ระหว่างปี 2566 ถึง 2568 เป็นพื้นที่เกษตรกรรมลุ่มต่ำ 1.3 ล้านไร่ รวมได้ปริมาณน้ำ 1,680 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นปริมาณการหน่วงน้ำในจังหวัดนครสวรรค์ 1,080 ล้านลูกบาศก์เมตร และอีก 600 ล้านลูกบาศก์เมตร อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก และพิจิตร หากรวมพื้นที่ในโครงการชลประทานที่อยู่เหนือจังหวัดนครสวรรค์ จะสามารถรับน้ำได้รวม 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับในปี 2566 มีแผนดำเนินการพัฒนาพื้นที่หน่วงน้ำใน 4 พื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่อำเภอชุมแสง อำเภอเมือง อำเภอตาคลี อำเภอบรรพตพิสัย และอำเภอก้าวเลี้ยว รวมทั้งบึงบรเพชร และอีก 2 พื้นที่ในจังหวัดตอนบน และในปี 2567 ถึง 2568 จะดำเนินการเพิ่มเติมอีก 2 พื้นที่ที่เหลือ คืออำเภอโกรกพระและอำเภอหนองบัว โดยใช้บทเรียนและผลสำเร็จของการดำเนินโครงการในปี 2566 โดยในโอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากบึงบรเพชรร่วมกิจกรรมสาธิตการทำปลาเห็ดซึ่งเป็นปลาที่หาได้จากชุมชนรอบบึงบรเพชร ชมการใช้เทคโนโลยีการเกษตรการใช้โดรนพ่นสารชีวพันธุ์และร่วมกิจกรรมปล่อยปลาลงสู่บึงบรเพชรร่วมกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 7 แห่งพร้อมพบปะประชาชนผู้ได้รับประโยชน์จากการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บึงบรเพชร